อ่านี่นะครับ นี่นะครับก็คือว่าตอนนี้รถผม ยางรั่วนะครับผมพอดีว่าผมไม่ใช่คนแถวนี้ผมก็เลยอ่าเข้าไปถามพี่ตำรวจเขา อ่าก็คือผมอยู่อำเภอวานรนะครับจังหวัดสกลนครก็คือพอผมเข้าไปถามหาแล้วก็คือว่า อ่าพี่เขาไม่ใช่คนพื้นที่เขาก็เพิ่งจะย้ายมานะครับผม แล้วพี่แกก็แบบว่าหาร้านให้อะครับแล้วทีเนี้ยร้านที่แกหาให้ได้ก็คือว่ามันอยู่ไกล อ่าครับผมมันมันมันอยู่ไกลแกก็เลยอ่าอาสา มาส่งให้นะครับผมเนี่ยครับผมตำรวจดีๆก็มีนะครับแบบยังไงอะไม่ใช่ว่าตำรวจไทยมันจะเลวไปทุกคนนะครับผมเนี่ยครับผมตำรวจดีๆเนี่ยครับรถผมยางรั่วเนี่ยครับล้อหลังเนี่ยครับ ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้ เนี่ยครับผมพี่เขาแบบสุดยอดนะครับ อ่าน่าภูมิใจนะครับผมตำรวจแบบนี้ครับ ถ้ามีตำรวจแบบนี้เยอะก็คงแบบประเทศไทยเรานะครับ สุดยอดนะครับผมว่า มาถึงแล้วนะครับผมคิดว่านะครับ มาถึงร้านซ่อมแล้วนะครับ
ลองถามเขาดิร้านไหนลองถามเจ้าของร้านดิ
อ่าร้านนี้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ร้านไหนเหมือนกันถามเขาดิน่าจะร้านนี้เลย
มีคนอยู่ไหมครับ โทษนะครับ มีคนอยู่ไหมครับ ไฟเปิดอยู่ครับแต่คนไม่มี อะไรครับพี่ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งที่เดิมก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งที่เดิมก็ได้ครับ ครับผม นี่นะครับสรุปแล้วร้าน